นี้หนูจะมาทำเมนู สลัดโรลกันค่ะ ส่วนประกอบคือ ผักสลัด สารอาหารคือแร่ธาตุ ปูอัดสารอาหารคือโปรตีน ไส้กรอกสารอาหารคือโปรตีน แผ่นแป้งสารอาหารคือ คาร์โบไฮเดรต น้ำสลัดสารอาหารคือ ไขมัน เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนแรกใส่แผ่นแป้งลงไปในน้ำค่ะ ต่อไปใส่ผักสลัดค่ะ ต่อไปใส่ไส้กรอกค่ะ แล้วก็ปูอัดค่ะ ต่อไปม้วนแผ่นค่ะ ออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ หนูจะให้คุณแม่ช่วยตัดนะคะ พอตัดเสร็จเราจะได้แบบนี้ค่ะ เรามาจัดจานกันเลยค่ะ พอเสร็จเราจะได้แบบนี้เลยนะคะ เรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ
นี้หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตาม พวกเราบ้านสามน้ำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ